สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาต่อท่อนะ
เฮ้ยจะเล่นน้ำอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้เป็นท่อของใครนะครับ ผมก็จัดการต่อให้เรียบร้อยแล้วครับ เส้นนี้นะครับ แต่มันก็เหมือนจะหลุดอีกเหมือนเดิมฮะ มันหลายเส้น เอาสงงหมดละ ช่างประปาเราก็ ทุ่มเทกับงานครับ ไม่รู้ของใครจำไม่ได้
เดี๋ยวมัดอีกรอบหนึ่งอ่ะ อันนั้นค่อยดามใหม่ได้
ตัดหน่อยป่ะ ตัดหน่อยป่ะ โอ้สั้นเกินอ่ะตรงเนี้ย
มันยังไงอ่ะมันพอถ้ามันไหลแล้วมัน ท่อมันก็โดนดินดันนะ
รู้แล้วถ้าจะหลุดก็น่าจะหลุดช่วงโซนนี้แหละเราเดินขึ้นมาทางนี้เลยง่ายกว่า บอกเลยหลุดตรงนี้
แล้ว นี่ครับ เราก็จะมาดูน้ำตกสะพานหินของเรานะครับ ในรอบหลายปีแล้วไม่เคยมาเลย สวยงามครับ
นี่น่าจะลึกเลยพี่ เขาลึกแล้วมันหินมันเยอะ
หินมันเยอะมันโดนไม่ได้ นี่ครับ
เหมือนไหมจ๊ะ
เหนื่อยเหนื่อย สุดยอด นี่ครับน้ำตก เย็นสบาย
มันเย็นน้ำตกเนี่ย เดี๋ยวเราตรงนั้นไม่รู้ท่อใครแล้วสีฟ้า
เออ ต้องไปดูอีกแหละ
เดี๋ยวเราต้องไปดูไว้ไม่ได้แล้ว ไล่จ่านขึ้นมายังไง
มันอยู่ไปฝั่งนู้น
เราโกกาอยู่ล้างรถอีกครับ
ไปทำไมมัน
อันนี้ไม่รู้ว่าท่อของใครนะครับแตก แล้วก็ต่ออีกเหมือนเดิม เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เอาเสียเอา เลยล่ะ ไอ้ตัดยังไงตัด
นี่ครับก็ดูหัวน้ำนะครับ มันไปลำบากหน่อยเสียว ก็เลยไม่ไปดีกว่า มีการลองถังนะครับ นะครับ แล้วพบกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด่าได้นะครับจากคนบ้า Channel